สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนเบนฟิก้าบุกไปชนะดินาโมเคียฟสองต่อศูนย์กินกำไรกันไปเต็มๆครับ วันนี้จัดกันต่อแน่นอนอย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปกันที่ศึกยูโรปาลีกครับผมกับคู่เด็ดคู่นี้เลย ออสเตรียเวียนนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่คิกออฟเวลาตีสอง คู่นี้เฟเนบาเช่เป็นต่อนะครับ โดยทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นการเจอกันในศึกยูโรปาลีกครั้งแรกครับผม โดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมออสเตรียเวียนนาชนะวัตเทิร์นสองต่อหนึ่ง และเฟเนบาเช่ บุกไปถล่มคาซิมปาซ่าหกต่อศูนย์ ช่วงนี้เฟเนบาเช่มาแรงมากนะครับทั้งในบ้านและก็ในศึกยุโรป โดยวันนี้จะบุกไปเยือนออสเตรียเวียนนาครับทีมแกร่งจากลีกออสเตรีย แต่ดูทรงแล้วยังไงก็ ยกไปให้บัส เฟเนบาเช่ครับ ฝีมือดีกว่านักเตะดีกว่ามีคุณภาพมากกว่าเยอะ ออสเตรียเวียนนานี่สู้ไม่ได้แน่นอนครับ ราคาต่อก็ไม่แพงเพราะฉะนั้นคืนนี้ ต่อเฟเนบาเช่เท่แน่นอนกินกำไรกันครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์โดยตลอด วันนี้บอลเพียบครับทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกอยากได้คู่ไหนทักลิงก์ในคอมเมนต์มาเลยผมจัดให้แน่นอน เอ็ม เอ็ม แปดแปด อัพ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ